Cheesecake ช่วงถอดรหัสทายใจสไตล์สตรอเบอรี่ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
ถอดรหัสทายใจสไตล์สตรอเบอรี่
เอาละค่ะชิแพรเรื่องราวที่เราจะมาค้นให้สาวๆในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องลับๆว่ากันถึงห้องนอน
บ้าคนบ้าคนผีทะเลบุกมาในห้องนอนของได้ยังไง
เจ๊เจ๊เจ๊ยังยัง
ยัง
ยัง
นี่เจ๊แพรใครก็จะไปเข้าห้องเจ๊แพรไม่มี
ทำไมอ่ะ ติดดาดฟ้าอีก
เขาเปิดเข้าไปตกใจพอดีมีเสื้อคอกระเช้าแขวนอยู่เต็มเลย ผ้าถุงผ้าถุงตากอยู่ตรงระเบียง
เคี้ยวหมากอยู่เคี้ยวหมาก
แรง
เอาไม่ใช่เจ๊แพร
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
คำถามมีอยู่ว่าหากเลือกได้สาวๆอยากเห็นวิวที่มองจากหน้าต่างห้องนอนเป็นอย่างไร นี่
และช้อยของเราอยู่ที่ป้าย ถอดรหัสทายใจ วิวที่หนึ่งเห็นท้องฟ้าวิวที่สองเห็นทะเลวิวที่สามเห็นต้นไม้และวิวที่สี่เห็นอาคารบ้านเรือน
ไหนช่วยกันตอบเล
หนึ่งสองสาม
ยใครตอบข้อหนึ่งเห็นท้องฟ้ายกมือขึ้น
จุนี่กำลังลังเลอยู่จะเลือกอันไหนดีนะ
ไม่ทันแล้วตอบแล้ว
ก็อยากเห็นท้องฟ้าค่ะเพราะปกติก็ตื่นมาก็คนก็ยังอยากเห็นท้องฟ้าสดใสตื่นมาอากาศดีอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าปกติที่อยู่คอนโดเปิดผ้าม่านบ้างไหม <laughs> คือใช้ผ้าม่านแบบทึบแสงที่สุดให้นอนได้ถึงนานๆ
นอน
อ่ะมาต่อข้อสองเห็นทะเล
ทะเลเหมือนกัน
ฮารุ
ทุกครั้งที่เราเปิดที่เราเห็นทะเลเรารู้สึกแบบสดชื่น รู้สึก refresh
มาเห็นต้นไม้ข้อสาม อ่ะพิงก็ได้
ก็ ไม่ว่าเจ๊ชอบอะไรเขียวๆอ่ะแบบว่าสมมติว่าเปิดหน้าต่างไปแล้วแบบเจอกระรอกบินเอ้ยกระรอกบิน
อ่ะแล้วถ้าเจองู
กระรอกบิน
ปีนปีน
เออกระรอกปีนแบบดึงดึงดึงเงี้ยเออมันน่ารักอ่ะ
ตามต้นไม้เนาะ
นี่ไงเจ๊ก็ชอบตอนคืนนะเวลาแบบปิดไฟมืดๆนะก็จะเห็นแบบต้นกล้วยอ่ะ ต้นไม้เขียวอือ ต้นไม้เขียวอือ
แล้วก็มีเพลงมา
เจ๊ตาดี
แล้วก็มีไฟกระพริบกระพริบ
เฮ้ย
ไม่กระสือ
อายแล้วอ่ะงั้นมาดูข้อสุดท้ายบ้านดีกว่าใครที่ตอบเห็นอาคารบ้านเรือนมีไหม
อันนี้ไม่ง่าย
ไม่มีแต่ว่าเพื่อนๆทางบ้านอาจจะตอบ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเรามาเฉลยกันเลยดีกว่า อาชีพที่คุณอยากทำในอนาค
เอออาจจะเหมาะอาจจะเหมาะ
ตข้อที่ไม่มีคนตอบมาดูกันว่าอาชีพนี้เกี่ยวข้องกับอะไรและมันคือ คุณอยากมีอาชีพที่ทำงานกับคนหมู่มากงานที่ได้เข้าสังคมหรือว่าเป็น เซเลบริตี้
เอออันนี้ไม่ใช่พวกเรา
ข้อนี้หมายถึง คุณอยากมีอาชีพอิสระเป็นตัวของตัวเองใช้ความสามารถพิเศษในตัวคุณ
ยกมือขึ้น
ยกตัวอย่างเช่น วินมอไซค์ ความสามารถพิเศษในนี้เลย
ขับมอไซค์เก่ง
เลี้ยวได้ อ้าว และอาชีพอิสระเป็นนายตัวเอง ถูกไหมจุ
แต่ว่าแต่ว่าอาชีพจริงๆแล้วก็ไม่ถึงขั้นว่าอยากอิสระขนาดนั้นนะคะจริงๆเอ่ออยากเป็นแอร์โฮสเตส
โอ้เบลเบล
เบล
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นไม่รู้อะยังไม่มีอะไรที่ตายตัวค่ะ
อิสระไงเอออิสระอิสระไงไม่คิดพูดเอาแม่นพูดเอาแม่นโอเคถูกผ่าน
ใช่
ใครตอบข้อสองยกมือขึ้น
ข้อนี้หมายถึง <coughs> คุณอยากมีอาชีพต้องใช้อารมณ์หรือจินตนาการในการสร้างสรรค์งานของคุณ ยกตัวอย่างเช่น
อยากมีอารมณ์เหรอ วันนี้ไม่อยากทำงานแล้ว มีอารมณ์มันขึ้น มันไม่ไหวแล้ววันนี้ไม่เอา ไม่ทำกลับบ้านใช่ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายยกเลิก ยกกอง ไม่ต้องถ่าย
ไม่ได้ ใช่
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าใช้จินตนาการและอารมณ์ร่วมในการทำงาน ยกตัวอย่างเช่นนักแสดง หรือว่าจิตรกร มาดูข้อสุดท้ายเห็นต้นไม้คือ คุณอยากทำอาชีพธุรกิจในครัวเรือน โดยมีผู้ร่วมงานหรือว่าหุ้นส่วนเป็นคนในครอบครัว
ตรงไม่ตรงยังไงเอ่ยนะ
คือแบบจริงๆ อยากไปหลายอย่างเลย แต่ว่าแบบอันที่แบบชอบที่สุดคืออยากทำอะไรก็ได้ที่แบบเกี่ยวกับครอบครัวของเราอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับเปิดร้านอาหารเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาต่อสาวมิ้น
อยากจะขยายแบบว่า เออแบบก๋วยเตี๋ยวบ้านเรามันก็อร่อยใช่ย่อยอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่คิดจริงนะอยากที่จะแบบขยายอยากให้มีหลายสาขามากขึ้น
ร้านพิตาก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
นี่
ต้องมาติดตามดูแต่สาวๆวันนี้ตรงไหมตรงสนุกอะป่ะ
สนุกแหมถ้าตรงแบบนี้นะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ อาทิตย์หน้ายังกลับมาพบกับพวกเราได้ในช่วง
ถอดรหัสทายใจสตรอเบอรี่
และนี่คือรายชื่อ ห้า ผู้โชคดีที่ตอบคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าสาว Strawberry Cheesecake คนไหนอยากทำธุรกิจส่วนตัวกับครอบครัวครับตอบก็คือพิงค์ก็ได้รับเสื้อยืดไปใส่กันนะจ๊ะส่วนคำถามสัปดาห์นี้ถามว่าสาว Strawberry Cheesecake คนไหนเครียดตลอดเวลาเฮ้ยเครียดจังอ้อโอ้ตอบมาหนึ่งพิงค์สองเบลก็สามโมโมก็สี่ฮารุส่งคำตอบมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตรอเบอรี่ชีสเค้ก ทีวี สาม ดอท คอม อาจได้เสื้อยืดไปใส่กันนะจ๊ะอย่าเครียด
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Strawberry Cheesecake อ้าวแล้วจากสาวๆวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง สนุกไหม
สนุก
โหยแย่เลยอ่ะเจ๊
อะไรแย่น้องฝ้ายเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าสนุกกันอยู่เลยเนี่ย
ก็เวลาของเราอ่ะดันหมดแล้วสิเจ๊ยังอยากดูต่ออยู่เลย
ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียดายไปนะ เพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ย เรายังมีเรื่องราวสนุกๆ มาฝากเพื่อนๆกันต่อแน่นอน
ใช่เลย
ใช่เพราะยังอยากกินต่ออยู่เลยอะเจ๊
โอ้ย
ฝ้ายเลิกกินเถอะแค่เนี้ยตัวก็จะแตกแล้วเนี่ย
มาไม่ใช่อย่างนั้นคือฝ้ายอยากกินต่อในช่วงเพื่อนพากินไง เพราะว่าเพื่อนๆนะแบบแนะนำร้านอร่อยๆมาให้เพียบเลยอ่ะ
เอาละเอาละตอนนี้นะ พวกเราก็ต้องจากกันไปแล้วล่ะ
ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จากมิซามิซา Forever ยี่สิบเอ็ด
Thank you Honey Dancing Riot และ โอ เอ็ม จี ขอบคุณค่ะ
และกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่
ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงถึง สิบโมง ทางไทยทีวีสีช่อง สาม
กับรายการ
Strawberry Cheesecake
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
ไม่ชอบอะไร ที่อ่อนหวานแต่ถ้าจับเปรี้ยวก็เต็มที่ เราเป็นสุขใจที่ตอนนี้ที่ได้ทำตามใจตัวเอง ไม่เดือดร้อนใคร ขอให้เธอได้ลองเปิดใจ ลองเข้ามาข้างในเข้าใจฉันหน่อย